สวัสดีนะครับผม <laughs> มาอยู่กับคนโคกอีกแล้ว คลิปนี้พามาดูช่างเชื่อมในตำนานครับ โอ้โหหลับตาเชื่อม หน้ากากมีนะครับไม่ใส่ครับ อะไรนะพี่สันบอกว่าอะไรอยากจะรู้บทบาทการเจ็บตายใช่ไหม <laughs> ว่าเป็นยังไงใช่ไหม โอ้ดู โอ้ อู้ สัน ใครมา หุย
ของมาส่งเหรอ
โอ้ ตอนนี้เราก็เหมือนเดิมครับยังไม่ทันได้ไปไหนครับท่านผู้ชม ขึ้นล้อพายกันเหมือนเดิมครับพี่สันก็ ยังไม่ได้ไปออกล่าถ่ายคลิปเลยครับไม่ว่างครับช่วงนี้ <laughs> ล้อพายค่อนข้างเยอะเหลือเกินครับ ตอนนี้ก็ติดคิวอยู่ประมาณ 3-4 คู่นะครับตอนนี้ <coughs> อ่ะตอนนี้เราก็กำลังขึ้นนี่ครับคูปต้า40นะครับ L40 นะครับผมบอกเลยว่า L40 นี่สูงกว่า50นะครับคาถะนะทุกคน อันนี้ความสูงของเขาก็จากแป้นนะครับแทงจากแป้นขึ้นน่ะสูง24เซนนะครับผม ถือว่าสูงมากเลยนะ เท่ากับที่ผมเคยทำ ตัว ยันมา39เลยครับสูงเท่านี้เลยครับ แต่สำคัญว่า มันก็แข็งแรงนะครับผมมาตรฐานอยู่แล้วครับ วันนี้นะครับ สำหรับอันนี้ L40 ครับอันนี้ L50 นะครับผม L50 นี่ก็ความสูงอยู่ที่19เซนนะครับแทงจากนี่นะ แทงจากแปลนขึ้นครับ19ถึง มุมบนนี่นะครับ19เซนนะครับ ตัว50ตัวนี้ก็แทงจากแปลนขึ้นมาก็ความสูงของเขาก็24เซนครับผมทุกคน เราทำแบบให้จุใจไปเลยครับท่านผู้ชม นี่4พายครับเมื่อวานนี้ก็3พายเราก็ทำนะครับ3พายเมื่อวานนี้ก็ส่งไปแล้วนะครับ3พายสำหรับ50นะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแต่ใส่น็อตก็อ้อมก็จะจบแล้วครับ แต่จะมาช้าตรงที่ นี่แหละทำล้อพายครับ เราไม่ได้แบบตั้งขึ้นเฉยๆนะ เราต้องพับให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ด้วยครับได้ความสวย สารเก้าเอ้ยตัว40นี่ขายเท่าไหร่4พายอ่ะ 9,000 9,000นี่ไม่รวมส่งนะครับผม 9,200
9,000
9,000 ถ้า3พายล่ะ
มาลดมา500อ่ะ
3พายก็จะลดลงมาอีก500นะครับแล้วแต่คนชอบครับ จะชอบ3หรือ4ครับ
ถามดีกว่า
3ดีกว่าแต่มันจ้วงได้ยาวไง
อืม
ถ้าอยากได้ความสวยก็ต้องใช้4ใช่ไหม
อืม
ถ้า4นี่จะสวยครับถ้า3นี่ก็ถ้าแบบลุยโลมแบบโลมเยอะๆนี่ผมแนะนำ3ดีกว่า3มันจ้วงเวลาเราแทงออกมาเนาะมันจะจ้วงจังหวะจ้วงอ่ะมันจะกว้างกว่า4ครับ จะกว้างกว่า4พาย นี่ช่างเชื่อมในตำนานครับ เขามีแต่ช่างแอร์ในตำนานครับนี่เราก็มาดูช่างเชื่อมในตำนาน นี่
ไม่ได้ตำนานมือใหม่พ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้ว โอ้พ่อไปย่ำนามาครับวันนี้พ่อไม่ได้มาช่วยนะไปแล้ว ช่วงนี้ก็กำลังย่ำครับกำเริ่มทำนากันแล้ว อันนี้ก็เลื่อยนะครับเลื่อยแบบว่า ขยันกว่าเขาครับท่านผู้ชม <laughs> ทำงานแต่เช้ายันค่ำครับ4 ทุ่มยังไม่เลิกนะเมื่อยนะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราจะมาดูเกล็ดปลาช่อนของคนโคกเชื่อมกันครับผม
ป้าเชื่อมสวยแท้
<laughs> อะไรนะ นี่แหละจะมาท้าตอนทำพายครับ เอาอะไร
ของสีอยู่ไหนวะ
ฮะ
ของสีพ่ออยู่ไหนวะ
นู่นเด้ โอ้ไปแล้วอู้สองเผาเว้ย อุ้ยสองเผาสองเผา ตรงนี้รถยำนากำลังเกลื่อนครับ เรียบร้อยนี่ก็เวลาตัดขาดเขาก็จะหยุดทำงานของเขาเองนะครับ นี่ใบพายเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ สามารถเลือกสีได้นะครับไม่ว่าจะเอาสีอะไรครับแล้วแต่ชอบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำแดง ส้ม ได้หมดครับสีน้ำเงินอยากได้อะไรก็ ถ้าสั่งก็ สามารถเลือกสีได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับล้อพายนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเลย ไหนขอดูเกล็ดหน่อยดิพี่ ฮะ เป็นไง
ทำไมมันแตกเป็นเนื้อ
ฮะ
มันแผลใหญ่จังวะ
กูก็ดูตอนบากใส่วะ โอ้โหคืออยู่คือ เกล็ดพญานาคครับเนี่ย
ใหญ่สะใจ
<laughs>
ไม่รอยเกล็ดจะสำคัญไงเวลา รถเจอลมหนักๆอ่ะรอยเกล็ดถ้าจะหยาบหน่อยมันจะไปดี
ใช่ไหม
มันจะเกาะดีอ่ะ
มัน เอามันช่วยเลยใช่ไหมโอ้ยงั้นผมต้องเชื่อมแล้วหยาบแล้วทางนั้นนะ
เออ
<laughs> หลายคนบอกว่าตู้นี้ไม่ได้เป็นตู้ของพลังนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมบ้านผมเขาเรียกตู้พลังแหละ เขาบอกว่าเป็นตู้แมกกิต้าอะไรไม่รู้
มากีตาร์
อะไรต้าต้าไม่รู้ แต่นู่นครับ ของเราก็นู่นเลย ตู้ สองระบบครับ CO2 ได้ด้วยแต่ CO2 ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะไฟมันไม่ถึง นี่แผ่ยาวแผ่ยาว นี่ เนี่ย ผมบอกเลยว่าใครได้คู่นี้ไปนี่ขังแน่นอนครับ
ทำไมอ่ะ
โคกลงมือเองอะ
เกือบ
โอ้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 
เกือบซะแล้ว
เฮ้ยรู้ว่าไปสักมานี่จะเอาใหญ่แล้วนะเนี่ย
สักมาแล้วโอ้โห
โอ้จะเล่นของร้อนอย่างเดียวเลยอะ
สักมาในช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะแต่แผลเต็มตัวเลย
เต็มตีนเต็มขาหมดแล้ว เซฟตรง safety ไม่มีเลยอ่ะโอ้โห
โอ้งานสบายสบายอะเราอะ
ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกับทำงานอ่ะทำงานชุดนอนกับชุดนี้แหละ
เหล็กก็เราก็ใช้อย่างหนานะครับอย่างดีนะครับมาตรฐานแน่นอนครับมีมก.นี่มีมก.ด้วย อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับอันนี้เป็นของ50 4พายเหมือนกันครับแต่เราก็ยังไม่ได้แต่งนะ เดี๋ยวเราก็จะเจียเก็บรายละเอียดพวกสะเก็ดรอยไฟหรือว่าเป็นแบบกากแบบนี้นะครับ เจียที่เราเจียได้นะครับผมแล้วเราก็ พ่นสี แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยครับว่าจะเอาสีไหนนะครับอันนี้ ส่วนมากก็เราก็ทำสีดำไปแหละแต่ตอนนี้เราก็ซื้อสีมาแล้วครับอยู่หลังรถ สามารถเลือกสีได้ครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่นะครับตามล้อเหล็กอะ พูดถึงว่าเราทำสีดำส่วนมากก็สีดำมันก็สวยนะครับเราก็บางทีลูกค้าบางคนเขาก็อยากได้สีอื่นนะครับ เราก็เลย จัดตามลูกค้าไปเลย แต่นี่ล่ะสูงมากเลยเนี่ย40มันจะขนาไหมเนี่ย ไปครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะใส่น็อต เชื่อมน็อตต่อนะครับ ตรงนี้ก็ <laughs> นี่ช่วยพี่สันทำอันนี้ไปก่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้ออกไปหาถ่ายคลิปนะครับ ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับอยากได้นะก็สามารถสั่งเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวินนะครับวินเราก็มีนะ หลายอย่างบางคูณ ก็สีน้ำเงินเหลือสีน้ำเงินครับนี่ TTK ครับเหนียวแน่นอนครับทดสอบมาแล้วเหลือแต่จุดไฟครับยังไม่ได้ทดลอง <laughs> ไปโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม